เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้มาเป็น mod วี เอส กับ Whitty นะฮะ แต่ว่าเป็น Whitty อีกแบบหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเป็นการที่เอา Whitty มา remix ใหม่หมดนะฮะ เนื่องจากว่าตัว Original เนี่ยได้ทำการลบจากเกม Banana ไปแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็ได้มีแฟนๆ ได้ทำการเอา Whitty กลับมาอีกครั้งนะครับ โดยที่ทำการรีมิกรูปแบบใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น art หรือตัวเพลงนะครับ มาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ เอ้ย เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะคิดถึงเจ้าตัว Whitty กันนะ รวมถึงคนที่พัฒนา mod นี้ขึ้นมาด้วยนะฮะ เขาก็เลยทำการพัฒนา mod นี้ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไง มา story mode นะฮะ เหมือนเดิมนะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นที่ hard mode กันเลยนะฮะ ไปไปดูกัน แขนเสื้อวิตตี้รายละเอียดดีนะ อ่ามาแล้ว ดูโปสเตอร์คุณพ่อเหมือนเดิมนะ แล้วก็ฉีกคุณพ่อทิ้ง <laughs> แขนเสื้อขากางเกงยับเยินเลยนะ กำแพงมีรูปหน้าด้วย อ่ามาแล้วมาแล้ว วิตตี้ก็รายละเอียดเพียบเลยนะ มีเงา เอ้ยใครอะ
บีบบเอ้ย เราเอง boyfriend
โอ้ พวกเธอทั้งสอง พวกเธอทั้งสองช่วยปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวได้ไหม ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่นะ
บีบปุ๊บบีบเออ ได้แต่ขอ rap battle กันได้ไหม
ฟังนะเจ้าหนู ฉันไม่ได้มองหาปัญหานะคืนนี้ เพราะฉะนั้นช่วยปล่อยฉันไปแล้วก็ไปจากที่นี่ซะ อย่าให้มันมีปัญหาเลย
บีพูแบบสกีปุ๊บเออผมแค่อยาก rap battle ครับ
เออ
Three, two,
<laughs> เหมือนเดิมนะ boyfriend ไม่ยอมไปแต่เอ้ยเขาเข้าใจทำนะ เออ มีใส่รายละเอียดให้ boyfriend เพิ่มขึ้นนะฮะ เอ้ยสังเกตปากของวิตตี้ดิครับ มีแบบทำรายละเอียดปากด้วยนะ เออ แขนเสื้อขากางเกง ใส่รอยยับ ไอคอนก็น่ารักดีนะ girlfriend นี่อย่างน่ารักเลย มีขยิบตาหนึ่งด้วย ถือว่ามาเล่นให้หายคิดถึงเจ้าวิตตี้นะครับ เออ น่ารักเนอะ พี่ว่าทำนองเพลงเขาทำช้าๆอย่างนี้มันก็ทำให้แบบเหมือนฟังสบายๆดีนะ เออเพลินดี เออ บอยเฟนปากเหมือนขยับจริงๆนะเขาวาดรายละเอียดได้ดีนะเออ ชอบชอบชอบถือว่าทำได้ดีนะฮะพี่มองว่าทำรายละเอียดค่อนข้างดีเลยล่ะ
อืมฉันรู้แล้วล่ะ เบรบแบบพิตีปุ๊บใช่แล้วเราอยากจะ rap battle กับนาย
เจ้าหนูนายนี่พยายามจะทำให้ฉันถึง limit ของฉันจริงๆนะฮะ
บีบเบบสกูดีปุ๊บก็ปกติต้องสามเพลงครับมาต่อเพลงสองเลยไหม
ไม่ฉันจะขุดหลุมให้นายไปตายในหลุมเดี๋ยวนี้แหละ
บีพูบีสกูปเอาชนะฉันให้ได้ก่อน
อย่าทำให้ฉันต้องทำอย่างนี้
Three, two, one, go!
<laughs> ยังน่ารักเหมือนเดิมนะวิตตี้ก็ boyfriend มากวนกวนวิตตี้เขาอยู่ของเขาดีๆเออ เอ้ยเร็วอยู่นะ <laughs> ลูกศรอย่างเร็ว เออ ได้อยู่ได้อยู่ มันดีนะใช้ได้ใช้ได้ ลูกศรเร็วเหมือนเดิม <laughs> มาท่อนแรปละ รัวอยู่รัวอยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บ เออมาดิครับได้อยู่นะ โอ้โหรัวจัด เออพลาดไปแปดตัวนะ เฮ้ยโอเคอยู่ เอ้ยจะระเบิดแล้ว อ้า คาบา เอ้ยก็วาดดีนะฮะใช้ได้นะ
พอกันที พวกเขาเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉันหมด ฉันถูกสาปให้มันอยู่ในวนลูปที่มันไม่จบสิ้นนี้ คอยวิ่งหนี แล้วก็คอยหลบซ่อนจากสิ่งที่ฉันไม่สามารถควบคุมได้ ฉันขอสาปแช่งนาย ฉันขอสาปแช่งแก ฉันขอสาปแช่งทุกสิ่งทุกอย่างที่พานายให้มาอยู่บนโลกใบนี้ บาบูพีโบ ใจเย็นก่อนวิตตี้ มาเพลงสามกันเถอะ
Three, two, one, go!
โอ้ยวิตตี้โอ้โหมาแล้วนะ อ่า โอ้โหยากอยู่ยากอยู่ โอ้โหใช้ได้นะ อ่า บอลลิสติกนะ เพลงโปรดของใครหลายๆคนเลยนะที่จำได้ เออมา โอ้ยจำไม่ทันเอา โอ้ย โอ้ ยากอยู่ยากอยู่ มาเลย <laughs> รัวอยู่นะรัวอยู่ โอ้โห โว้ว เอ้ยสนุกดี เอ้ยอย่างมันเลยนะเอ้ยไอคอนน่ารักดี ชอบ เอาล่ะเออก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ mod Vs Whitty Remix นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาเล่นแถมแบบ Ballistic แบบ old ให้ดูนะฮะหรือแบบเก่านะ มามาดูกัน ไหนๆเขาก็มีใส่เข้ามาให้ละ เอ้ยมีพลาดแล้วเป็นอย่างนั้นเนี่ย โว้ว แจ็คโน้ตอยู่เจอแจ็คโน้ตเยอะนะ <laughs> โอ้ยแจ็คโน้ตอย่างนี้ยากอะ ตลกเวลาพลาดแล้วแบบเป็นขาวดำ <laughs> โอ้พลาดยับยับเลยอันนี้ มาแล้วนะ ชุดแจ็คโน้ต <laughs> ยากเกิน โอ้ยยากมาก แบบเก่านะ พลาดไปหกสิบสามแล้ว <laughs> ตึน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  เอาล่ะ <laughs> พลาดไปหกสิบสามเลยอันนี้เฮ้ยอันนี้ยากกว่านะแบบเก่าอันนี้ก็เดี๋ยวมาตายให้ดูนะครับว่าเวลา boyfriend ในเวอร์ชันนี้ตายเป็นยังไงนะมาเรามาดูกัน <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย โดนตัดส่วนที่มันเป็นฉากตายออกใช่ไหม อ่าเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับ mod Vs Whitty Remix พี่ว่าเขาก็ทำได้ดีนะฮะใส่รายละเอียดได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้เราได้คิดถึง Whitty กันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็มีการดัดแปลงตัวละครในแบบของเขานะครับก็ถือว่าทำได้น่าสนใจมากๆเลยนะทำได้ดีพอสมควรเลยนะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พลมอนบอลนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ